สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลิงดงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อกของผมที่ใช้งานมา สาม ปีนะครับ คู่กับเจ้าแรลลี่สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นหมวกกันน็อกยี่ห้อ Real นะครับ เป็น ทรงไฮบริดนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีไอ้ข้างหน้ายื่นออกมาเนี่ยครับ ตัวนี้ประโยชน์มันคือ ไว้บัง แดดนะครับ เวลาพระอาทิตย์ลง ตกดินใกล้จะตกดินนะครับ มันจะแยงๆตานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถบังได้ช่วยได้อยู่ครับ แล้วก็ มีกระจกนะครับ แล้วก็มี กระจกกรองแสงข้างในนะครับ นี่ครับที่ปรับมันเอาขึ้นเอาลงนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา สองพันเก้าร้อย แปดสิบ บาทนะครับ ซื้อมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ ก็ราคาลงไปที่ สองพัน นะครับ ก็น้อยใจอยู่นิดนึงนะครับ <laughs> อ่า ไอ้ฟองน้ำตัวนี้มันสามารถถอดได้นะครับนี่ เนี่ยถอดซักได้นะครับข้างในเนี่ย นี่ผมแกะให้ดูเลย นี่ครับ ถอดออกมา สามารถนำไปซักได้นะครับ นี่ สกปรกครับ สายรัดก็จะเป็นแบบสคริปต์ล็อกนะครับนี่ แบบนี้นะครับ เนี่ย ผมก็ใช้งานมา สาม ปีนะครับ ดูสภาพจากการใช้งานแล้วก็โอเคครับ คุ้มครับ น็อตตรงนี้ก็จะ คลายๆอยู่นิดนึงนะครับ ต้องพยายามดูน็อตตรงนี้นะครับ สำหรับที่เสริมนะครับ ตัวนี้ก็ ที่รับลมนะครับ เปิดปิดได้ เห็นไหมครับ ข้างบนนี้จะเปิดปิดไม่ได้นะครับ มันจะเป็นช่องเฉยๆ รับลมเฉยๆนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือ ที่ติดกล้อง GoPro นะครับ ตัวนี้ผมใช้กาว กาวดินน้ำมัน อีพ็อกซี่นะครับ ยึดติดกล้อง GoPro นี่ก็ให้มุมที่ น่าดูอยู่ครับ นี่ครับ มีมอกด้วย นะครับ เอ็กซ์ แอล น้ำหนัก เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ใช้มาประจำ ตอนนี้ก็หลุดหายครับ นี่ มันเป็นสลักล็อกหลุดหายเหมือนข้างนี้ครับ สลักล็อกเป็นอย่างนี้ หลุดหายครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ